วันนี้หลายคนรู้สึกว่าทำพลาดไปแล้วนะ ที่เปิดให้มีกาสิโนเสรี ถึงแม้เขาเป็นประเทศที่มีกฎหมายเข้มแข็งเขายังพลาดได้เลย แต่เสียดายนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย พูดออกไปก่อนอย่างนั้น ว่าประเทศไทยจะต้องมีกาสิโนเสรี ควรจะมีการศึกษาให้รอบคอบโดยละเอียดและฟังประชาชนให้มากกว่านี้ เพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่ที่ลองผิดลองถูก
แต่ที่บอกมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียก็ต้องไปดูว่าประเทศที่เขาเจริญแล้ว ในโลกทำไมเขามีและทำไมเขาควบคุมได้ นะครับมันก็เป็นเรื่องของ ทุกเรื่องมันก็จะมีคนจะได้ประโยชน์และจะเสียเต็มไปหมด
ประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือในคาบสมุทรอินโดจีนที่ยังไม่มีบ่อนการพนันหรือกาสิโนที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะประเทศเพื่อนบ้านรอบเราอย่างกัมพูชา ลาว เมียนมา มาเลเซียและเวียดนามต่างก็มีบ่อนกาสิโนกันหมดแล้ว หากพูดถึงลาวมีกาสิโน 3 แห่ง คือคิงโรมันกาสิโน แดนสวรรค์น้ำงึมรีสอร์ทกาสิโน และสวรรค์เวกัสโฮเทลแอนด์คาสิโน ส่วนเวียดนามการพัฒนากาสิโนค่อนข้างช้าและยากกว่าประเทศอื่นๆ เนื่องจากช่วงเดือนมกราคมปี 2017 เวียดนามออกประกาศพระราชกฤษฎีกาว่าให้คนที่ถือพาสปอร์ตต่างชาติสามารถเข้าไปเล่นในกาสิโนและ e-gaming club ของเวียดนามได้ กัมพูชาข้อมูลจากดร.กุลนรี นุจิรังสรรค์สถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เคยวิจัยเอาไว้ว่ากัมพูชาอนุญาตให้มีการประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพนันได้ตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งอุตสาหกรรมนี้สร้างรายได้ให้กับประเทศมหาศาลและทำให้กัมพูชากลายเป็นประเทศที่มีกาสิโนมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันกาสิโนมักกระจุกตัวอยู่ที่บริเวณชายแดนกัมพูชาไทย อย่างเกาะกง ปอยเปต ไพลิน ช่องจอม ชายแดนกัมพูชาเวียดนาม เช่น บาแวต หาเตียน พนมเด่น นอกจากนี้ยังมีกาสิโนจำนวนมากในสีหนุวิลหนึ่ง แม้ว่าวันนี้สีหนุวิลจะแทบกลายเป็นเมืองร้าง เนื่องจากทางการจีนร่วมกันกับทางการกัมพูชากวาดล้างธุรกิจสีดำและแหล่งก่ออาชญากรรมข้ามชาติมากมาย จึงทำให้การลงทุนเหล่านั้นย้ายฐานการลงทุนไปที่เมืองเมียวดีประเทศเมียนมาแทน และส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นฐานที่มั่นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบ่อนการพนันออนไลน์ที่สร้างผลกระทบให้กับสังคมไทยอย่างมหาศาล แต่วันนี้ไทยกำลังจะเป็นประเทศสุดท้ายของภูมิภาคนี้ ที่จะมีสถานบันเทิงแบบครบวงจร หรือกาสิโนถูกต้องตามกฎหมาย ตามการขับเคลื่อนของรัฐบาลชุดนี้
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเราไม่อยากจะกฎหมายคาสิโนเราเป็นกฎหมายเรื่องของ Entertainment Complex นะครับตรงนี้เราเป็นทราบกันดีอยู่ว่าเราต้องการจะยกพวกเศรษฐกิจสีเทาขึ้นมาอยู่บนพื้นให้หมด จะได้ควบคุมกำกับดูแลเรื่องความปลอดภัยความเหมาะสมแล้วเก็บภาษีได้อย่างถูกต้องผมว่าถึงเวลานะครับที่เราสังคมเราต้องมาดูกันเรื่องของ สังคมอีแอบอะนะครับเราเองเราก็มันก็มีอยู่แล้วเรื่องนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับแต่เราเอามากำกับดูแลให้เหมาะสมนะครับฝ่ายความมั่นคงจะได้ดูแลฝ่ายความปกครองจะได้ดูแลให้มันถูกต้อง มันมีอยู่แล้วทุกวันนี้ต้องยอมรับอยู่มีอยู่แล้วแต่มันผิดเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งเราก็ต้องบริหารจัดการไปนะครับระหว่างทางที่ผมไม่แน่ใจกฎหมายที่จะผ่านเมื่อไหร่แล้วจะมาเปิดได้เมื่อไหร่นะครับก็ต้องอีกใช้เวลาพอสมควรแต่ระหว่างนี้ยังไงก็ต้องจัดการกับที่ผิดกฎหมายไปนะครับ
นะครับแล้วไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องประเด็น
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยกับตัวจริงสนามข่าวว่า
แต่เข้าใจใช่ไหมคราวที่แล้ว
สังคมไทยยังไม่พร้อมที่จะมีกาสิโนในเร็ววัน
ทุกพรรคการเมืองที่มาเนี่ยเขาก็อยากทำมันน่าสนใจ
จึงอยากให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีทำการศึกษาให้รอบคอบและรับฟังประชาชนให้มากกว่านี้เนื่องจากประเทศไทยไม่ใช่ที่ลองผิดลองถูกเพราะถ้ายังไม่มีการศึกษาโดยละเอียดจะถือเป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับสังคมไทยเป็นอย่างมาก
มาดู พยายามที่พรรคต้อง ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธนะครับ แต่ว่าประเทศไทยไม่ควรเป็นที่ที่ลองผิดลองถูก โดยเฉพาะเรื่องที่มีผลกระทบรุนแรงที่สุดเลยนะ ต่อเยาวชนต่อสังคม เรื่องของคาสิโนเสรีเนี่ยเป็นอะไรที่วันนี้ ท่านนายกเนี่ย นะครับพูดไปก่อน ทั้งที่เราเองยังไม่พร้อม ไม่พร้อมอะไรบ้าง ลองดูเรื่องการศึกษาผลกระทบ ต่อเรื่องของ เยาวชนต่อเรื่องของสังคมต่อเรื่องของปัญหาอาชญากรรมและอื่นมากมายเนี่ยจริงๆแล้ว ในหลายประเทศเนี่ยที่เขามีคาสิโนเสรีลองไปอ่านดูนะครับวันนี้เขารู้สึกว่า เขาไม่น่าทำเลย ขณะที่ประเทศนั้นๆเนี่ย ในวันที่จะทำเนี่ยมีการศึกษาอย่างจริงจังนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญรอบด้านเลย เป็น10 ปีนะ และในวันนั้นประเทศที่ตัดสินใจทำเนี่ย เขาไม่มีอย่างอื่นเหมือนประเทศไทย ถ้าเกิดจะบอกว่าเหตุผล ในการที่เราจะมี คาสิโนเสรีเนี่ยในการดึงดูดนักท่องเที่ยว คำถามก็คือปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวติดอันดับโลก เพียงแต่ว่า เขาเองเนี่ยนะครับหรือเรายังคิดว่าเรายังสามารถ ได้นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากกว่าได้และอยากได้นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูง
ภูเขา
สอดคล้องกับความเห็นของนักวิชาการอิสระและผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่มองว่า
อูลู ยูลูคาลี คาสิโน
ไทยอาจไม่จำเป็นต้องมีกาสิโนถูกต้องตามกฎหมายเหมือนดั่งประเทศเพื่อนบ้าน
เดิม คาสิโน เป็นหนึ่งในการพนัน
ควรจะย้อนมาดึงจุดขายของประเทศไทยว่าจะเอารูปแบบการทำธุรกิจประเภทนี้ไปแข่งขันกับต่างประเทศ
แต่การพนันของ ผมไม่ได้คัดค้านชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าเอาเป็นว่าผมตั้งคำถามดีกว่า ว่าการที่มีคาสิโนในบ้านเราเนี่ยมันมีความจำเป็นและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือเปล่าคำว่าสถานการณ์ปัจจุบันก็คือว่า คาสิโนก็เป็นหนึ่งธุรกิจนะครับที่ในประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือในประเทศอาเซียนเนี่ยมีกันเกือบทุกประเทศนะครับ ยกเว้นอินโดนีเซียเดี๋ยวไทยมีก็คงครบหมดนะครับคราวนี้การที่มี ถ้าเป็นเศรษฐศาสตร์บอก supply หรือมีผู้เสนอขายเยอะเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็จะต้องแข่งขันกัน เนี่ยนะก็คือ supply เยอะนะครับมีผู้ขายเยอะอันที่หนึ่งอันที่สอง สำคัญที่สุดที่จะต้องตั้งคำถามก็คือว่าถ้าเมื่อมี คาสิโนเยอะในประเทศอาเซียนแล้วเนี่ยจุดขายของประเทศไทยที่จะไปแข่งกับสิงคโปร์คาสิโนในสิงคโปร์ คาสิโนในมาเลเซียหรือคาสิโนใน CLMV เนี่ยอย่างไร อันนี้เป็นคำถามใหญ่ๆเลย นะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยนะครับในการพัฒนาการของคาสิโนการพนันในประเทศอาเซียนผมว่าพัฒนาไปไกลมาก ไปในระดับ world class เลย ในขณะนี้ถ้าเป็นแยกเป็น2ส่วน ที่เป็นระดับ world class ก็น่าจะเป็นสิงคโปร์กับมาเลเซีย แต่หน้าระดับเป็นภูมิภาคก็น่าจะเป็นของในลาวในกัมพูชา
นักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยังเห็นตรงกันว่าหากไทยมีสถานบันเทิงแบบครบวงจรรวมถึงกาสิโนถูกต้องตามกฎหมายด้วยอาจทำให้ไทยซ้ำรอยประเทศเพื่อนบ้านที่มีทั้งปัญหาสังคมอาชญากรรมความเหลื่อมล้ำแม้จะมองว่าสามารถดึงเม็ดเงินเข้ามาลงทุนได้แต่อาจไม่มากพอเรียกได้ว่าไม่คุ้มเสียที่อาจจะต้องเจอกับธุรกิจสีเทา
มันซ้ำอยู่แล้วครับว่า ไม่ว่าที่ในบ่อแก้วคิงโรมันนะครับ สวรรค์เวกัสที่ สวรรณเขตที่ลาวหรือในกัมพูชาในปอยเป็ดมันซ้ำอยู่แล้วนะครับและก็มันมีคำถามสำคัญว่าก็มีความกังวลเรื่องการฟอกเงินธุรกิจสีเทาอยู่แล้วผมเลยตั้งคำถามว่ากฎหมายกฎระเบียบกติกาเราอาจจะมีแต่การบังคับใช้กฎหมายในประเทศไทยในหลายๆเรื่องเราก็เห็นอยู่แล้วครับมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ว่าเอ้ยมีกฎหมายแต่การบังคับใช้กฎหมายในประเทศไทยค่อนข้างจะหย่อนยาน เมื่อเทียบกับสิงคโปร์เมื่อเทียบกับมาเลเซียนะ เพราะฉะนั้นระดับของเราก็อาจจะไปอยู่ระดับที่ถูกตั้งคำถามว่าจะเหมือนกับคาสิโนในลาวคาสิโนในกัมพูชาที่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะมีกลุ่มคนไทยที่ถูกล่อลวงไปเพื่อไปทำงานในคาสิโนแล้วก็ถูกขายเป็นทอดๆๆๆไปนะสุดท้ายพ่อแม่คนไทยต้องไปไถ่ตัวกลับมานะครับเราวางตำแหน่งแบบนั้นเนี่ยหรือเรามีคำตอบสำหรับเรื่องนี้อย่างไร ผมเลยตั้งคำถามสำหรับตัวผมเองว่าเอ้ยกฎหมายกฎระเบียบกติกาที่เรามีอยู่เนี่ยเราสามารถบังคับใช้กฎหมายได้หรือยัง
ว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเวลามีบ่อนไปแล้วเนี่ย ประเทศเขาดีขึ้นไหม ประชาชนชาวบ้านเขาเนี่ย ได้รับอะไรจากสภาพทางเศรษฐกิจบ้าง นอกจากดูแล้วไม่ดีขึ้นนะ เศรษฐกิจเขาก็ไม่ได้โตหรือว่า ไม่ได้กระจายเรื่องความเท่าเทียมให้แก่ประชาชนเลยมิหนำซ้ำเนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ที่เราคุ้นเคยว่ามีบ่อนกาสิโนอยู่เนี่ย ความเหลื่อมล้ำมันสูงมากเลยใช่ไหม ระหว่างคนรวยคนจนหรือมีทุนเทาๆต่างชาติเข้ามาตลอด เราเห็นชัดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือความไม่พร้อมข้อแรกเลย ในเรื่องการศึกษาผลกระทบ รอบด้านนะ สองก็คือ ประเทศที่เขามีกาสิโนเสรีเนี่ย ยกตัวอย่างสิงคโปร์เนี่ยโอ้โหนอกจากศึกษามายาวนานแล้วเนี่ยแล้ววันนี้เขาก็ แบบรู้สึกผิดหวังเหมือนกันนะ เขายังมีการบังคับใช้กฎหมายที่แบบเด็ดขาดนะ วันนี้ดูการบังคับใช้กฎหมายของเราเนี่ยดูยังมีข่าวเรื่องสวยเรื่องอะไรกันอยู่เลยอะ
สิ่งที่รัฐบาลไทยต้องเร่งจัดการก่อนที่จะคิดถึงการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรหรือกาสิโนถูกต้องตามกฎหมาย รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มองว่าต้องเริ่มจากการสร้างภูมิคุ้มกันของเยาวชนและประชาชน เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ รวมถึงต้องปฏิรูประบบราชการและการบังคับใช้กฎหมายด้วย
นายกควรจะมาปฏิรูประบบราชการ ปฏิรูปวงการการบังคับใช้กฎหมายวงการตำรวจซะก่อนนะ ก่อนที่จะว่าจะไปทำเรื่องประเภทที่มันสุ่มเสี่ยง ต่อการที่ ไม่ใช้กฎหมาย นะครับหรือเลือกปฏิบัติในการใช้กฎหมาย นั่นคือความไม่พร้อมอย่างที่สองซึ่งพิสูจน์ได้จากข่าวรายวันเลย แล้วเรื่องที่สามเนี่ย ความไม่พร้อมเรื่องภูมิคุ้มกันของเยาวชนของประชาชนเนี่ย อันนี้น่ากลัวที่สุดเลย แทนที่วันนี้เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการศึกษาสร้างพลเมือง ที่มีความเข้มแข็ง มีภูมิคุ้มกัน ในเรื่องของทักษะ ในการแข่งขันได้ในอนาคต คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาต่างๆรวมทั้งทำให้เขาเนี่ย รู้ว่าอะไรเนี่ยผิดชอบชั่วดี เรายังอ่อนแอตรงนี้มากนะ
อาจารย์อัดเองมองว่ารัฐบาลไทยยังไม่ควรมองไกลไปจนถึงการสร้างสถานบันเทิงครบวงจร แต่ควรสนับสนุนให้ไทยเป็นฐานของแหล่งการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เป็นประเทศที่รองรับการบริการทางการเงินที่รองรับสถานบันเทิงแบบครบวงจรและกาสิโนของประเทศเพื่อนบ้านมากกว่า และไทยก็ยังสามารถคงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเราได้อีกด้วย
ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องตั้งคาสิโน ตั้งเป็นกลุ่ม เป็นศูนย์กลางของการ สนับสนุนคาสิโน ในประเทศเพื่อนบ้านหมายความว่าอย่างไง หมายความว่าคนที่ไปเล่นในประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอาเซียนเก่าอาเซียนใหม่ เราสามารถที่จะบริการทางด้านการเงิน เงินฝากการแลกเปลี่ยนเงินตราความปลอดภัยในการนำเงินมาฝากไว้ที่ประเทศไทยทำเหมือนคล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งนะก็คือไปสนับสนุน นะเงินที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเหล่านี้ไปสนับสนุนเขาโดยที่เราไม่ต้องแข่งขัน แต่สร้างให้เขามีความ trust มีความมั่นใจนะครับสอง เราทำธุรกิจท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องกับคาสิโน คนที่ไปเล่นที่คิงโรมัน คนไปเล่นที่สวรรค์เวกัสหรือคนไปเล่นที่ เสียนูวิล เราไปทำเรื่องการเชื่อมโยงด้านท่องเที่ยวคุณเล่นเสร็จใช่ไหมคุณอยากจะ relax คุณอยากจะคุณเครียดใช่ไหมคุณมาเที่ยวดิบ้านเราดิเชียงใหม่ภูเก็ตกรุงเทพความทันสมัยเราขายความทันสมัยครบวงจรโดยที่เราไม่เสียภาพลักษณ์อัตลักษณ์ โดยชูความเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวอาเซียน ซึ่งอันนี้ไม่มีใครสู้ประเทศใดได้ ผลักดันตรงนี้ให้เกิดสูงขึ้น แล้วก็เชื่อมโยงกับคาสิโนในประเทศเพื่อนบ้าน
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรเปิดเผยถึงรายงานการศึกษาเรื่อง Entertainment Complex หลังผ่านการรับรองสภาผู้แทนราษฎรด้วยมติเป็นเอกฉันท์อยู่ระหว่างการส่งให้คณะรัฐมนตรีรับทราบในสัปดาห์นี้ซึ่งต้องดูว่าครม.จะมีความเห็นหรือมีคำสั่งดำเนินการอย่างไรต่อไป หากครม.ต้องการจะผลักดันต่อก็จะต้องมีมติรับทราบรายงานและกำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมในการออกกฎหมายลูกแล้วส่งกลับเข้าไปยังครม.เพื่ออนุมัติก่อนส่งไปพิจารณาออกกฎหมายในสภาต่อไป